มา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 สวัสดีครับ พ้อกับช่องสำราญบ้านนาคือเก่าเด้อครับ กับข้าวยามเช้ามื้อนี้ก็สิมี เบื้องต้นก็สิมี น้ำพริกปลาร้าอืม สิบห้าบาท อืม อันนี้เอามากินครึ่งเดียว เดี๋ยวตอนเย็นเอาไปกินอีกครึ่งนึง อันนี้ก็จะเป็นข้าวเหนียวสองห่อ แต่มันแต่มันสิเป็นห่อกับหมูหวาน อืม อ่าฝาเขียวเราเหมือนเดิม มันสิห่อกับหมูหวาน อ่า เดี๋ยวจะถ่ายหมูหวานให้ดู อ่า นี่ครับ หมูหวานห่อละยี่สิบห้าบาท มันก็จะมาจากตรงนี้แหละนี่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  ที่สีคล้ำๆไม่ใช่ว่านู่นนี่นั่นนะ มันก็มาจากน้ำซอสจากหมูนี่ละนี่ เขาก็สิไข่เจียวไปน้ำกินกับแจ่ว แจ่วปลาร้านี่น้ำพริกปลาร้าสไตล์ สไตล์เขา อืม แซ่บ อ่าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งผัก ผักนี่ก็จะได้มาจากตัวนี้ นี่นี่ก็จะได้มาจากน้ำพริกนี้ใส่มาด้วยกัน ถุงละสิบห้าบาทนี่ก็สิมีผักกาด ผักกาดลวก กับ มะเขือ ผักกาดลวกกับมะเขือสองหน่วย สิบห้าบาทมันก็บ่แพงดอก น้ำพริกเอามากินครึ่งนึงอีกครึ่งนึงเดี๋ยวไปกินตอนแลงครับ หมูนี่ก็สิกินบ่เบิดดอก กินไม่หมดหรอกเดี๋ยวเย็นนี้ก็เอาไปกินอีกอ่าเย็นนี้ก็กินประมาณนี้แหละกินน้ำพริกกับหมูนี่แหละ เดี๋ยวผักค่อยหากันใหม่ เดี๋ยวก็ไปซื้อข้าวสวยเอานี่วันนี้ เช้านี้ขอกินข้าวเหนียวแล้วกัน กินข้าวเหนียวกับแจ่วแซ่บๆนี่อ่ากินแล้วก็นอน กินง่ายๆกินง่ายๆสไตล์เฮาอ่า โอเคครับ